กราบสวัสดีผู้ชมด้วยอยู่กับผมบัมซึ่งวันนี้ ตามคาดเราจะมาเล่นเกม Baby Yellow นะผม โอเคนี่ตอนเข้าเกมมันจะเป็นแบบนี้นะผม โอเค ไหน แรกมาเล่นเล่นกันเลยนะผม โอเคมีไอเด็กไอเด็กเอ๋ยดูนี่ดูดิตาแม่งโตมากแต่โตโตมากเลยผม แป๊บนึงนะผม ไม่เอาไม่เอาหน้าเบื่อ ดูนะผม โอเค <laughs> ผมแต่งให้เด็กหัวโตนะผม พูดอ่า นี่ ไปกินนม นะ รู้สึกว่าภารกิจแรกเราต้องกินนมเราต้องให้นมอ่ะนะผม ลงโทษ ดื้อนะ อึบอ่ะโจวี่นะวางไว้อ่ะเก็บดูนะผม โอ้ ไง ใส่ใจได้แค่มอง
หรือโรยในอาหารบางมื้อนะคะ แต่หลักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งช้อนตวง
และนี่ก็คือ ของตกแต่งบ้านนะผม
พิเศษสองชุดสองชุดแถมฟรีทันทีกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดจากลิ้นจือจำนวนห้าถุงยี่สิบห้าฟอง
เหม็นหำ
ผสมถั่งเช่าและสารสกัดจากลิ้นจือจำนวนสิบ
มานี่แบบ
รับเพิ่มทันที
อือหือ กลิ่นขี้เลย
นี่เลยผ้าอ้อมซัมมี่เบบี้
ทาง
นุ่มซึมซับแรง
รู้นะว่าเองจะออก อ่ะมาอยู่นิ่งๆด้วย นี่เด็กดื้อเหรอเป็นเด็กดื้อเหรอได้
ผมก็ลากสวยสระผมง่าย
เด็กดื้อเหรอเด็กดื้อเหรอ
ลุยเท่าไหร่ไม่โล่งใจ
นี่ หัวเด็กแช่ตู้เย็น ไปพาเด็กไปนอนกันครับผมเพื่อก่อน รีบเลยปะ ปิดไฟใช่ไหมภารกิจคือปิดไฟแล้วก็ปิดประตูน้องโอเค จากนั้นอ่ะปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วห้องน้องจะเปิดนะผมครับ เท่าที่ผมไปดูมา ไฟปุ๊บก็คือห้องน้องจะเปิดนะผม ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะผมเพราะผมลองทดลองมาแล้วนะผม เคยเล่นแล้วนะผม เนี่ยไปดูห้อง อย่างแรกถ้าเรามาปิดไฟอย่างนี้นะผม ปึ๊บนี่แล้วเราก็เดินไปนะ อาจจะมืดหน่อยนะผม ห้องน้องไฟมันจะเปิดอยู่นะผม กดว่าห้องน้องไฟ มันเปิดอยู่นะผม โอเค นี่ครับผม ห้องน้องไฟเปิดอยู่นะผมไม่เชื่อ อันนี้ไม่ได้ปิดนะอันนี้เปิดอยู่นะผมนะ นี่อ่ะเห็นไหม นี่ ตอนแรกมัน ปิดอยู่แล้วนะผม ตอนแรกมันเปิดนะผม เห็นจะสังเกตได้ว่ามันจะมืดกว่าเดิมนะผมนี่แหละ ทิ้งมาแล้วผม รีบเปิดให้ ให้น้องมันหลอนอยู่นั่นแหละ ผ่านไปแล้วคนแรกคืนแรก ให้ถูกมาแล้วผม <coughs> แล้วคราวนี้เราจะทำแบบเร่งรีบนะผม เด็กหัวโตมานี่เด็ก กุญแจอะไรอะ เด็กหัวโต จะเอากุญแจไปไขดูนะผม เด็กนี่ก็ร้องไห้อยู่ได้ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงตอนมันร้องไห้ชัดๆนะผม จับลูกกระตา รู้สึกว่าจะเป็นห้องบูบูชายันนะผม
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
อะไร หัวใจวาย
It started when I took this job, but I was not the first. They are with me.
อ่านไม่ออกนะผมแต่เขาแปลให้
Night fell the first day,
ไหนเฮล
and the hours dragged on. Still we cared for the child.
น่าจะเป็นเสียงพ่อของเด็ก นี่นะ
We spoke of Hastur and Cathilda and their absence,
เด็ก baby yellow แล้วก็จ้างผมมาเลี้ยงรับเลี้ยง
while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal,
คือผมจะเงียบให้ทุกคนได้ยินนะผม
understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music,
ให้ทุกคนสต็อปอ่าน
more awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle,
baby ฮะ yellow
and there was only God to cry to now.
โอเค ไป กินนม ให้ ไปไหนมาเนี่ย ทำไมตัวเรามันเดินช้าวะ งง งงไหมไปนอนไป ไม่อยู่แล้ว เบิร์ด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  ต้องอยู่กับเด็กกันเนี่ย มานี่ ต้องอยู่กับเด็กเหรอ ลงไป ปิดไฟ นอน อีกคืนหนึ่งผมจะรีบนะผม โอเคคืนที่สองไป โอเคหลับแล้วโอเคคืนที่สามมาแล้ว กล่องอะไรยังไม่ทันได้เปิดเลยต้องไปหาอีกก่อน โอเค ไปเด็ก ก็ปิดประตู ลงไปข้างล่างหาอะไรวะ ฮะ อันนี้รูปเด็กร้องไห้ ไอ้ baby yellow แน่เลย มันต้องการนมถ้ามันไม่ได้กินนมมันจะร้องไห้ หน้ามันนี่ หน้าเหี้ยมหัว ขี้ไปเอ้ย อ่ะนางขี้เหมือนกันนะเออนางขี้เลยนะนางขี้เลยไป <laughs> ไง เด็กติดอยู่ในโถส้วมอะนั่งขี้ไป เออนั่งขี้อย่างเงี้ยเออ นั่งขี้ระวัง jump scare นะครับผมทุกทุกคน ไป เอาเครื่องราง เนี่ยเหรอเครื่องราง เออใช่ เออ ขี้อ่ะนั่งขี้ก่อนได้ไหม ไอเด็กขี้ก่อนไหม ขี้ก่อนขึ้นไปนอนนะ อ่ะไป โอเค ขี้นะผมเด็กขี้เสร็จแล้วนะผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขี้ก่อน โอเคนะผมเด็กขี้แล้วนะผมโอเคเรียบร้อยเด็กขี้เสร็จแล้วนะผมเอาเด็กไปนอนนะผม ไป อ่ะคือทำเด็กง่วงไม่สนใจอ่ะ เฮ้ยว้าวขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ย จริงอ่ะ อะไรวะ โอเคผมมีฉาก Easter egg อย่างแรกเลยนะผม จะรู้แล้วผมจะเข้าไปใน ด่านหนึ่งนะผม เย่ นี่ผม มันมี Easter egg อย่างหนึ่งนะผม ระวัง jump scare ด้วยนะผม เนี่ยให้เราเป็นแบบนี้ให้เรากดไปที่เครื่องหมายรูปอะไรตรงเนี้ยนะผมเนี่ยนะผมที่มันสีเหลืองๆขึ้นอ่ะ กดรูปอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนปลามันจะมีลูกตาหรือผมมาแล้วมันจะมีเสียงพูดสวาสวาสวาอะไรสักอย่าง ที่กระโดดแล้วเราก็กดก่อนกดก่อนอันนี้มา เป็นไง น่ากลัวไหม แค่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายยูฮู